คุณผู้ชมครับเมื่อพูดถึงกล้วยนะครับนี่คือหนึ่งในผลไม้ที่มีคุณค่าทางโภชนาการเนี่ยสูงมากทีเดียว แต่หลายคนเชื่อไหมครับว่าเปลือกของกล้วยเนี่ยเวลาเรากินแล้วเราจะทิ้งกันเนี่ยไอตัวนี้เนี่ยมีประโยชน์เรียกได้ว่ามีคุณประโยชน์ทางโภชนาการเนี่ยไม่แพ้เนื้อกล้วยเลยทีเดียวครับ สวัสดีครับ World Snapshot กับผมบิ๊กพรดนัยนิธิธนาพรกุลครับคุณผู้ชมครับกล้วยนะครับเป็นหนึ่งในผลไม้ที่มีคุณค่าทางโภชนาการเนี่ยสูงมากทีเดียวครับมีโพแทสเซียมสูงมาก ซึ่งหลายคนเนี่ยเชื่อเหลือเกินนะครับว่าเวลาเรารับประทานกล้วยเสร็จเนี่ยครับไอ้เปลือกของมันสีเหลืองๆเนี่ยเราเลือกที่จะทิ้งไปนะครับผมโดยที่ไม่ได้ไปคำนึงว่ามันมีประโยชน์อะไรไม่ได้นำไปใช้ประโยชน์อะไร นอกเหนือจากนี้นะครับแต่ว่าหลายคนเนี่ยก็เอาไปทำปุ๋ยต่อเอาไปใส่ต้นไม้เนี่ยเพื่อว่ามันก็คือเป็นปุ๋ยอย่างดีชนิดหนึ่งนะครับแต่เปลือกของมันเหล่านี้เนี่ยครับมีประโยชน์สูงมากเลยครับในด้านโภชนาการครับ เปลือกกล้วยนะครับเขาบอกว่ามีโพแทสเซียมแมกนีเซียมไฟเบอร์และสารต้านอนุมูลอิสระซึ่งจำเป็นต่อการเสริมสร้างสุขภาพหัวใจและกล้ามเนื้อเราเนี่ยสามารถนำเปลือกกล้วยไปทำเป็นสมูทตี้ได้ซึ่งจะช่วยปรับปรุงการเผาผลาญและก็เสริมสร้างภูมิคุ้มกันนอกจากนี้ใยอาหารในเปลือกกล้วยเนี่ยยังช่วยบรรเทาอาการท้องผูกปรับปรุงการย่อยของอาหารแล้วก็ยังช่วยควบคุมระดับน้ำตาลในเลือดได้อีกด้วยหรือเราจะใช้เปลือกกล้วยเนี่ยไปป่นเป็นผงแล้วก็ผสมกับอาหารกินก็ได้ครับโดยวิธีการนะครับก็คือเอาเปลือกกล้วยเนี่ยลงไปในหม้อทอดไร้น้ำมันเพื่อย่างมันนะครับหรือว่าถ้าใครไม่มีเนี่ยก็นำไปตากแดดให้แห้งแล้วก็บดเป็นผงแล้วก็เติมผงเปลือกกล้วยเนี่ยลงไปในอ่าทั้งหรือจะเป็นจะเป็นซุปก็ดีหรือจะเป็นเครื่องดื่มก็ดีนะครับมันก็จะไปช่วยเพิ่มสารอาหารแล้วก็สารต้านอนุมูลอิสระได้เนื่องจากเปลือกกล้วยเนี่ยมีสารต้านอนุมูลอิสระเช่น โพลีฟีนอลนะครับแล้วก็แคโรทีนอยด์สูงมากซึ่งช่วยต่อต้านอนุมูลอิสระในร่างกายและลดความเครียดจากปฏิกิริยาออกซิเดชันซึ่งอาจลดความเสี่ยงต่อโรคเรื้อรังต่างๆครับเช่นโรคหัวใจและก็โรคมะเร็งครับ นอกจากนี้สารสกัดจากเปลือกกล้วยเนี่ยเขาบอกว่ายังช่วยลดความเครียดและความวิตกกังวลได้ด้วย การเพิ่มสารสกัดจากเปลือกกล้วยลงไปในอาหารอาจช่วยให้สุขภาพจิตดีขึ้นลดผลกระทบจากความเครียดและก็ความวิตกกังวลเนื่องจากเปลือกกล้วยเนี่ยมีทริปโตเฟนนะครับซึ่งเป็นกรดอะมิโนที่มีบทบาทสำคัญในการผลิตเซโรโทนินนะครับซึ่งเป็นสารสื่อประสาทที่ควบคุมอารมณ์ช่วยส่งเสริมการผ่อนคลาย ซึ่งผลการศึกษาแสดงให้เห็นนะครับว่าระดับเซโรโทนินที่เพิ่มขึ้นเนี่ยสามารถปรับปรุงความรู้สึกของการเยียวยาและความรู้สึกที่เป็นอยู่ได้ดียิ่งขึ้นนะครับดังนั้นเนี่ยเราสามารถใส่ผงเปลือกกล้วยลงไปในชาหรือซุปหรือว่าอาหารอื่นๆได้หมดเลยนะครับเพื่อปรับปรุงสุขภาพกายและสุขภาพจิตของเราให้ดีขึ้นนั่นเองครับ ประโยชน์ต่อมานะครับก็คือช่วยดูแลผิวพรรณครับเขาบอกว่าน้ำมันธรรมชาติและสารต้านอนุมูลอิสระในเปลือกกล้วยเนี่ยช่วยบำรุงผิวของเราได้เป็นอย่างดีทีเดียวครับเนื่องจากมีสารประกอบอย่างลูทีนและวิตามินอีผสมอยู่ ซึ่งเราทราบกันดีอยู่แล้วว่าสามารถต่อสู้กับริ้วรอยต่างๆ ลดจุดด่างดำและปกป้องผิวจากอันตรายของรังสี ยู วี จากดวงอาทิตย์นะครับ ซึ่งเราเนี่ยสามารถนำเปลือกกล้วยด้านในนะครับไปถูบนใบหน้าประมาณ สองถึงสาม นาที จากนั้นเนี่ยก็ทิ้งไว้ประมาณ สิบถึงสิบห้า นาที แล้วก็ล้างออกด้วยน้ำสะอาด ซึ่งคุณประโยชน์ของผิวเปลือกกล้วยด้านในนะครับจะช่วยบรรเทาเรียกได้ว่า ลดการเกิดสิวได้ด้วยนะครับ แล้วก็ลดจุดด่างดำต่างๆบนใบหน้าให้จางลง แล้วก็ไปเพิ่มความชุ่มชื่นกับผิวด้วยนะครับ ซึ่งวิธีนี้มันก็ง่ายมากเลยทีเดียวครับ ประโยชน์ต่อมานะครับก็คือลดอาการคันตามผิวหนังครับ เปลือกกล้วยเนี่ยถือเป็นวิธีการรักษาตามธรรมชาติที่มีประสิทธิภาพสูงมาก ในการลดการติดเชื้อ และการระคายเคืองผิวหนัง เช่นผื่นหรือว่าเวลาเราโดนแมลงกัดต่อยเนี่ยก็สามารถใช้ได้ หรือว่าหากเราเนี่ยไปตากแดดนานๆแล้วก็ถูกแดดเผา เปลือกกล้วยเหล่านี้เนี่ยจะช่วยบรรเทาอาการคันและการอักเสบได้ด้วย สิ่งที่คุณต้องทำนะครับก็คือใช้ด้านในของเปลือกกล้วยนะครับ ถูบริเวณที่เกิดอาการนะครับ เกิดการคันหรือว่าแสบร้อนจากการถูกแดดเผาเนี่ยแล้วก็ทิ้งไว้ สิบถึงสิบห้า นาทีเหมือนกัน ผิวหนังที่คันเนี่ยจะบรรเทาอาการเจ็บปวดได้แบบมหัศจรรย์เลยครับ หายเจ็บทันทีเลย เหล่านี้นะครับก็เป็นประโยชน์จากเปลือกกล้วยครับที่นำมาฝากกันในวันนี้ครับ เชื่อเลยว่าหลายๆคนเนี่ยไม่รู้นะครับว่าเปลือกกล้วยเนี่ยมีคุณสมบัติที่เรียกได้ว่ามหัศจรรย์ขนาดนี้ครับ หลายคนก็คิดว่าก็ทานกล้วยเสร็จก็ทิ้งไปเป็นปุ๋ยได้แค่นั้นก็จบนะครับ แต่จริงๆแล้วเนี่ยมีประโยชน์ไม่แพ้เนื้อกล้วยเดียวครับ นี่ก็เป็นเกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆครับเกี่ยวกับกล้วยนะครับ เปลือกกล้วยที่นำมาฝากกันในวันนี้ครับ